สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับคุณครูก้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา รหัสวิชาส21101 เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะครับ คุณครูนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยนะครับ โดยครูนะครับจะให้นักเรียนทุกคนนะครับ นั่งสมาธิเป็นเวลา1นาทีครับ เพื่อจะได้มีความพร้อมในการเรียนวิชานี้ของคุณครูนะครับ เมื่อครบ1นาทีแล้วนะครับ นักเรียนจะได้ยินเสียงสัญญาณนี้ครับ เป็นเสียงสัญญาณให้หยุดการนั่งสมาธินะครับ เริ่มนั่งสมาธิได้ครับ การนั่งสมาธินะครับ หรือว่าการสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องมีสติมาเป็นอันดับแรกนะครับ สมาธิสติปัญญานะครับ อย่างเช่นการขับรถ หากเราไม่มีสติ เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ถูกไหมครับ การเรียนก็เช่นกันครับนักเรียน หากนักเรียนทุกคนนะครับ ไม่มีสติไม่มีสมาธิในการเรียนนะครับ ก็อาจจะทำให้นักเรียนนะครับ ไม่มีความรู้ในสิ่งที่ครูสอนไปเลยครับ เวลาสอบก็อาจจะสอบไม่ผ่านนะครับ เพราะว่านักเรียนไม่ตั้งใจเรียน ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิกับครูครับ ครบเวลา1นาทีแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นักเรียนทราบไหมว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนอะไรให้กับนักเรียนครับ ไม่ทราบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าครับ ครูมีคำถามก่อนเรียนมาก่อนนะครับ นักเรียนเคยไปร่วมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอะไรบ้าง และมีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ นักเรียนพิมพ์มาในช่องแชทหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนพิมพ์ 30 วินาทีครับ ในนี้มีใครเคยไปร่วมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่วัดมาบ้างครับ มีการปฏิบัติตนอย่างไรที่วัดในเมื่อนักเรียนไปทำบุญนะครับ นักเรียนได้มีเตรียมอะไรไปบ้าง เตรียมตัวไปทำอะไรบ้างที่วัดครับ มาแล้วมาแล้ว มีเด็กชายอาร์นะครับพิมพ์ตอบมาว่าเคยไปร่วมวันสำคัญนะครับ ก็คือวันมาฆบูชาครับ การปฏิบัติตนก็คือทำบุญใส่บาตรไปฟังพระเทศน์ที่วัดนะครับ แล้วก็เวียนเทียนที่อุโบสถ ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวครูมาเฉลย รออีกคนหนึ่งก่อนนะครับ เด็กหญิงนุ่นตอบมาแล้วนะครับ ว่าเคยไปร่วมงานวันวิสาขบูชามาค่ะ วันวิสาขบูชามีการปฏิบัติตนก็คือ มีการทำบุญใส่บาตรเหมือนกันเตรียมของคาวของหวานไปใส่บาตรพระนะครับแล้วก็ ฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมแล้วก็เวียนเทียนที่อุโบสถ ทั้งสองคนเนี่ยตอบคำถามมาคล้ายๆกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็เป็นคำถามก่อนเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับสนใจคุณครูมากยิ่งขึ้นนะครับ คำถามข้อต่อมา จากภาพเป็นศาสนพิธีใดเดี๋ยวครูจะอธิบายรูปภาพให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะครับก็จะเป็นต้นเทียนต้นใหญ่นะครับมีประชาชนนำมาถวายแล้วก็มีเครื่องไทยธรรมต่างๆนะครับถวายกับพระสงฆ์นะครับ นักเรียนคิดว่าเป็นพิธีใดครับ พิธีวันเข้าพรรษา เดี๋ยวเรา จำคำตอบนี้ไว้ก่อนนะครับคือวันเข้าพรรษา และเพราะเหตุใดประชาชนจึงมีการนำเทียนไปถวายในวันนั้น เพราะเหตุใดครับนักเรียน ตอบครูมาได้เลยนะคะเพราะเหตุใด มีพิมพ์มาแล้วนะครับก็เพราะว่าพระสงฆ์จะต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดเป็นเวลา3 เดือน การมีเทียนเนี่ยก็คือเอาไว้จุดใช้ในตอนกลางคืนนะครับหรือว่าเอาไว้เพื่อศึกษาพระธรรมพระไตรปิฎกต่างๆที่วัดในเวลากลางคืนครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ เก่งมากเลยนะครับเด็กชายอาร์มตอบคำถามคุณครูกับเด็กหญิงนุ่นตอบคำถามคุณครูมาอยู่แค่2 คนเองนะครับ ก็จากรูปภาพเนี่ยครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันเข้าพรรษาครับประชาชนก็จะมีการถวายเทียนเครื่องไทยธรรมต่างๆให้กับพระสงฆ์นะครับเพื่อใช้จำนำพรรษาตลอด3 เดือนครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือจะเกี่ยวเนื่องด้วยพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นักเรียนนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธของเราเนี่ยผ่านวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนารวมทั้งวิธีปฏิบัติตนในวันสำคัญดังกล่าวได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ใช่ครับถ้าเราเนี่ยอยากรู้ประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับเราก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าผ่านวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันดีกว่าครับเพราะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นนะครับล้วนเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับพระพุทธเจ้าครับซึ่งเป็นศาสดาของ เราชาวพุทธนะครับ 1. วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 3ของทุกปีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต ถูกไหมครับ ถูกนะครับ ก็ถูกตามนี้ไม่ใช่คำถามนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ครูอธิบายให้ฟัง นักเรียนอยากจะทราบไหมครับว่าจตุรงคสันนิบาตคืออะไร ดูรูปภาพคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือมีพระสงฆ์จำนวนมากเลยเนี่ยมานั่ง อยู่รวมตัวกันณที่ใดที่หนึ่งเนี่ยโดยเยอะมากเลยนะครับ เกือบ 1,000 รูป แล้วก็มีพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงกลางนะครับ จากรูปภาพที่คุณครูให้มา เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันก่อน มาฆบูชานั้นนะครับ ย่อมาจากคำว่ามาฆบูรณมีหรือมาฆบูรณมีบูชานะครับ แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน3วันมาฆบูชาจึงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตนะครับ ก็คือมีเกี่ยวข้องด้วยกัน4เหตุการณ์ด้วยกัน พระสาวก 1,250 รูปนะครับ มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย 2 พระสาวกทั้ง 1,250 รูปนะครับล้วนได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า 3 พระสาวก 1,250 รูปที่มาประชุมกันนะครับ ทุกรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ 4 พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าโอวาทปาติโมกข์คืออะไร สงสัยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปศึกษาต่อเลยครับ คำสอนโอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้านะครับ ประกอบด้วยหลักธรรม3ประการดังต่อไปนี้ครับ ข้อ 1 ขันติ คือความอดทนอดกลั้นเป็นตบะสูงสุด ข้อ 2 การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำแต่ความดี การทำใจให้บริสุทธิ์ ข้อ 3 การไม่ว่าร้าย การไม่ทำร้าย การสำรวมในปาติโมกข์ การรู้จักประมาณในอาหารอยู่แต่พอดีครับ คือการอยู่ในที่สงบ การบำเพ็ญสมาธินั่นเอง ทั้ง3ข้อนี้นะครับ ก็เป็นหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องกับโอวาทปาติโมกข์ในครั้งนั้นครับ 2 วันวิสาขบูชานะครับ วันวิสาขบูชาเนี่ยตรงกับวันเพ็ญเดือน6ของทุกปี มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ซึ่งทั้ง3เหตุการณ์นั้นนะครับ เกิดตรงกันครับ แต่คนละปีนะครับ ก็คือเหตุการณ์คือประสูติอย่างรูปภาพนี้เลยนะครับ ตรัสรู้และปรินิพพานครับ ทั้ง3เหตุการณ์นี้นะครับ หล่อหลอมรวมกันเป็นวันวิสาขบูชาครับ วิสาขบูชานั้นนะครับ ย่อมาจากคำว่าวิสาขบูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน8 2หน ก็เลื่อนไปเป็นกลางเดือน7ครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในเกี่ยวข้องกับวันวิสาขบูชา องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชานะครับ เป็นวันสำคัญของโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือได้ว่าองค์การยูเนสโกเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับศาสนาพุทธของพวกเรานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าวันวิสาขบูชาเนี่ย เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับศาสดาเอกของเรานะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าครับ จึงถูกประกาศยกย่องให้เป็นวันสำคัญของโลกอีกหนึ่งวันครับ 3 วันอัฐมีบูชา นักเรียนลองดูคำว่าอัฐ อัฐถ้าแปลภาษาชาวบ้านก็คือ อัฐะอัฐิก็แปลว่ากระดูกใช่ไหมครับ อัฐมีบูชาก็เกี่ยวกับ อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันอัฐมีบูชาเนี่ยตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6หรือเดือน7นะครับ นับถัดจากวันวิสาขบูชาไป7วันซึ่งเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีรังคารของพระพุทธเจ้านะครับ วันต่อมาครับ4วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปัญจวัคคีย์ทั้ง5คือโกธัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่พระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5คือโกธัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิครับซึ่งทั้ง5รูปนี้นะครับล้วนแต่เป็นผู้อุปถากพระพุทธเจ้านะครับเมื่อครั้งยังทรงบำเพ็ญทุกขกริยานะครับซึ่งผู้อุปถากนะครับนั่นก็คือ ผู้ดูแลนั่นเองครับพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงเทศนาในครั้งนี้นะครับมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครับซึ่งได้แก่อริยสัจสี่หนทางแห่งการดับทุกข์ครับหมายถึงความจริงอันประเสริฐ4ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วนะครับโกธัญญะก็สำเร็จพระโสดาบันดังนั้นนะครับจึงนับได้ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยครบองค์3คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครับ เหตุการณ์ที่ทำให้วันเพ็ญเดือนอาสาฬหะเป็นวันสำคัญนะครับอันนี้คุณครูสรุปย่อมาให้นะครับก็คือ 1 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร 2 เป็นวันที่พระสังฆรัตนะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก พระสังฆรัตนะก็คือ พระโกฏัญญะนั่นเองครับ ที่บรรลุเป็นพระโสดาบัน 3 เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบ3ดวงก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองครับผม 5 วันเข้าพรรษานะครับ วันเข้าพรรษานะครับเป็นวันที่พระสงฆ์เนี่ยอธิษฐานว่าจะอยู่ประจำในอาวาสตลอด3เดือนโดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่นตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8คือวันถัดจากวันอาสาฬหบูชาครับ จากรูปภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยจาริกไปที่ต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ทำให้ไปเหยียบต้นข้าวต้นกล้าของชาวนาที่ปลูกไว้นะครับได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุทำให้เกิดวันเข้าพรรษาขึ้นมาครับ ช่วงพรรษาหรือช่วงฤดูฝนนะครับ ได้มีผู้มาขอร้องขอต่อพระพุทธเจ้าว่าได้เกิดความเสียหายแก่ต้นข้าวต้นกล้าของตนครับ เพราะถูกเหยียบโดยพุทธบริษัทซึ่งไม่ได้มีเจตนานะครับ แต่ก็ทำให้ข้าวกล้าของประชาชนที่ปลูกไว้เนี่ยเสียหายและได้รับความเดือดร้อนในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าต้นไม้หรือว่าต้นกล้าของข้าวเองเนี่ย ก็จะเจริญงอกงามได้ดีในช่วงฤดูฝนนะครับ ดังนั้นนะครับ พระองค์จึงออกพุทธบัญญัติ กำหนดให้พระสงฆ์ทุกรูปนะครับจำพรรษาเป็นหลักเป็นแหล่งในช่วงฤดูฝน โดยให้เริ่มต้นตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8จนกระทั่งถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11นับเป็นเวลา3เดือนครับ วันต่อมานะครับ เมื่อมีวันเข้าพรรษาแล้วนะครับ เราก็ต้องมีวันออกพรรษาใช่ไหมครับ วันต่อมาคือวันที่6นะครับ คือวันออกพรรษาและวันตักบาตรเทโวโรหณะครับ ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ซึ่งเป็นวันที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษาครบ3เดือน โดยพระสงฆ์นะครับจะมีโอกาสกล่าวคำตักเตือนซึ่งกันและกัน เรียกว่าวันปวารณา หรือวันมหาปวารณา มีความเชื่อกันว่าวันออกพรรษานะครับ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับ ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ขึ้นไป แสดงพระธรรมเทศนาให้พระมารดาฟังแล้วนะครับ และได้ลงมาสู่ มนุษย์โลกนะครับ จากรูปภาพจะได้เห็นว่า เป็นการเสด็จลงมาจากบนสวรรค์นะครับ แล้วก็มี ประชาชนพระสงฆ์นะครับ มาคอยรับต้อนรับนะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ หลังจากวัดออกพรรษาแล้วนะครับ จะมีประเพณีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ชาวพุทธนิยมทำกันมากเลยนั่นคือ ประเพณีการทอดกฐินครับ หรือการทอดกฐินการนะครับ การทอดกฐินแล้วเนี่ย จะมีขึ้นปีละ1ครั้งนะครับ วัดหนึ่งนะครับ สามารถมีการทอดกฐินได้ปีละ1ครั้งนะครับ และการทอดกฐินเนี่ยจะต้องให้ผ่านพ้นวันออกพรรษาไปเสียก่อนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการทอดกฐินสามารถทอดได้แค่1ครั้งใช่ไหมครับ ส่วนทอดผ้าป่าสามารถทอดได้ตลอดทั้งปีครับ 7 วันธรรมสวนะ วันสำหรับฟังธรรมเรียกกันทั่วไปว่าวันพระนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับก็ทราบแล้วนะครับว่าวันธรรมสวนะนั้นนะครับ ก็คือวันพระนั่นเอง ซึ่งมี2ชนิดคือวันพระเล็กและวันพระใหญ่ วันพระเล็กนะครับ ได้แก่วันขึ้นวันแรม8ค่ำ วันพระใหญ่ได้แก่วันขึ้นวันแรม14หรือ15ค่ำ ซึ่งวันพระนะครับ พระก็จะไม่ออกไปบิณฑบาตนะครับ จะรอรับภัตตาหารอยู่ที่วัดนะครับ โดยจะมีประชาชนนะครับ นำภัตตาหารทั้งคาวหวานนะครับ มาตักบาตรที่วัดนะครับ แล้วก็ร่วมฟังธรรมที่วัดนะครับ ในที่นี้นะครับ นักเรียนเคยไป วันพระหรือไปทำบุญวันพระกับผู้ปกครองไหมครับ มีตอบในช่องแชทนะครับว่าเคยครับ ซึ่งคุณครูนะครับก็จะไปทำบุญวันพระอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับวันไหนถ้าว่างก็จะไปทำบุญวันพระนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าการปฏิบัติตนในแต่ละวันสำคัญของพระเองน่ะ ไม่ใช่ของพระนะครับ เป็นของประชาชนเราเนี่ยที่จะปฏิบัติตนในการที่ไปวัดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยครูชี้แจงเรื่องใบงานก่อนนะครับ ก็คือ ใบงานนะครับ วันนี้คุณครูมีใบงานมาให้ทำนะครับ2แผ่นด้วยกันก็คือเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนอธิบายวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่อไปนี้ให้ถูกต้องครับ นี่ครับก็จะเป็นใบงานหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่คุณครูให้ทำ ก็จะมีความสำคัญการปฏิบัติตนนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นนะครับ ว่านักเรียนเห็นความสำคัญต่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง เพราะอะไร คำถามนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็คือ คำถามนี้เป็นคำถามง่ายๆก่อนนะครับ เพื่อทบทวนความรู้ เพราะว่ารูปภาพนี้นะครับ คุณครูได้อธิบายไว้ให้แล้วนะครับ ว่าวิธีการปฏิบัติตนในวันเข้าพรรษาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งครูได้ชี้แจงไว้เมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ วันเข้าพรรษานะครับ ก็คือมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไร นักเรียนช่วยพิมพ์ในช่องแชทมาให้คุณครูหน่อยครับ คุณครูให้เวลา1นาทีครับ มีมาแล้วนะครับ เด็กหญิงนุ่น เด็กหญิงนุ่นตอบว่า วันเข้าพรรษา มีการปฏิบัติตนคือ เราสามารถนำผ้าอาบน้ำฝนไปถวายพระ แล้วก็นำ เทียนจำนำพรรษา หรือว่าเครื่องไทยธรรมนะครับ ไปถวายพระสงฆ์ที่วัดนะครับ เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ ในช่วงตลอดระยะเวลาจำนำพรรษา 3 เดือนครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เด็กหญิงนุ่น คำถามท้ายบทเรียน นักเรียนคิดว่าการเข้าวัด เพื่อปฏิบัติธรรมในวันสำคัญ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรต่อตนเอง นักเรียนคิดว่าการเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมในวันสำคัญ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรต่อตนเองครับ ครูให้เวลา 2 นาทีในการคิดนะครับ การเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมในวันสำคัญก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรต่อตนเอง พิมพ์ตอบมาในช่องแชทได้เลยครับนักเรียน มีมาแล้วนะครับ นักเรียนคิดว่าการเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมในวันสำคัญเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ เด็กหญิงนุ่นตอบมาว่าการเข้าวัดนะครับ เป็นเหมือนการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นการสืบสานพระศาสนานะครับ แล้วอะไรอีกเดี๋ยวครูเลื่อนก่อนนะครับ ก็คือเด็กหญิงนุ่นก็ตอบมาว่าเป็นการสืบสานพระศาสนาแล้วเป็นการทำรงไว้นะครับ เป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตนเองครับทำให้ตนเองเนี่ย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ มีสติในการดำรงชีวิตถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเลยเก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอย้อนกลับไป ในวันเข้าพรรษาสักครู่หนึ่งนะครับ วันเข้าพรรษาอย่างที่ครูบอกนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมก็จะมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนต่างๆครับ อย่างที่เพื่อนๆได้พิมพ์ตอบมาในช่องแชทที่ผ่านมานะครับ ครูขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญ ที่ต้องมีการเวียนเทียนนะครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 4 วันด้วยกันนะครับ ก็คือวันอัฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชา แล้วก็ วันวิสาขบูชา แล้วก็วันอีกวันนะครับ ก็คือวันมาฆบูชาครับ ซึ่ง 4 วันนี้นะครับ ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีการเวียนเทียน รอบพระอุโบสถนะครับ ซึ่งครูขอเสริมนิดนึงนะครับ ทริค ในการเวียนเทียนนั้นนะครับ นอกจากแสดงความเคารพต่อปูชนียบุคคล หรือว่าปูชนียสถานแล้วนะครับ ในทางศาสนาของเรานะครับ ยังเป็นเหมือนกุศโลบายนะครับ เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์นะครับ ที่ไม่มีวันสุดสิ้นนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนว่าทบทวนชีวิตนะครับ ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ ซึ่งอย่างที่ครูบอกไปนะครับ ก็คือวันพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น 4 วันที่พูดไปคือวันมาฆบูชา วิสาขบูชา อัฐมีบูชา และวันอาสาฬหบูชานะครับ ก็จะมีการเวียนเทียนเกิดขึ้นที่วัดครับ นักเรียนเหนื่อยกันหรือยังครับ เหนื่อยกันยังเหนื่อยกันยัง เหนื่อยแล้ว วันนี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากว่านักเรียนคนใดสงสัยหรือว่า มีข้อคำถามอะไรก็สามารถถามมาให้ครูได้รับทราบได้เลยนะครับ ในตอนนี้ครับ ในช่องแชท นักเรียนอย่าลืมทำใบงานของครูด้วยนะครับ ถ้านักเรียนไม่ถามคุณครูจะชี้แจงอีกหนึ่งรอบ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ นี่ครับใบงานของครูมี2แผ่นด้วยกัน ก็จะมีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันเข้าพรรษาครับ นักเรียนอย่าลืมไปกรอกใบงานมาให้ครบนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้นะครับ ครูกล้าลงมีสมโฉมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
My dreams come true. My dreams come true. My dreams come true. My dreams come true.